ที่เขาเป็น community แบบนี้
อาใช่
ปรากฏว่าบังมัดเนี่ยเป็นคนดังในกลุ่มนั้นมากเลยนะคะถูกตำรวจแล้วก็ชุดปฏิบัติการของ DE ไปจับกุมล่าสุดบังมัดออกมาเปิดใจกับเราแล้วก็ซัดด้วยบอกว่าเจ้าของเว็บพนันทั่วประเทศทำไมไม่ไปจับ
อืม
ทำไมมาจ้องแต่บังมัดต้องการที่จะทำให้เป็นข่าวดังหรือไม่
ครับ
ขณะเดียวกันนะคะเรื่องนี้บังมัดยืนยันบอกว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วถูกจับได้ยังไงเดี๋ยวไปฟังกันแต่ก่อนอื่นไล่เรียงเรื่องนี้ก่อนนะคะชุดปฏิบัติการพิเศษของกระทรวง DE สนธิกำลังกับตำรวจนะคะนำกำลังไปจับกุมนายวันชัยหรือว่าบังมัดคลองตันอดีตผู้ต้องหาคดีอุกฉกรรจ์ที่พ้นโทษออกมาแล้วก็กลายเป็นคนดังในโซเชียลล่าสุดเพิ่งไปออกรายการดังด้วยนะหลายคนบอกโอ้โหบังมัดเนี่ยเพิ่งออกรายการดังเลยคู่กับบังแจ๊ด
ใช่ ครับ อืม
ทีนี้การจับกุมเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากการขยายผลนะคะก่อนหน้านี้จริงๆเขามีการจับกุมครั้งหนึ่งแล้วเป็นการไปตรวจค้นเมื่อวันที่8พฤษภาคมที่ผ่านมา
ครับ
จากการที่สามารถทลายเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ UEA 8 ซึ่งปรากฏว่าเว็บนี้มีเงินหมุนเวียนมากกว่า 4,000 ล้านบาทนะคะจากนั้นมีการตรวจสอบเครือข่ายเส้นทางการเงินต่างๆเมื่อวันที่8พฤษภาคมมีการบุกไปตรวจค้นไปพบกับนายสารสิทธิ์ผู้ต้องหาตามหมายจับและพบกับบังมัดคลองตันอยู่ด้วยกันนะคะและพบยาอีในที่เกิดเหตุด้วยแต่ผู้หญิงซึ่งอยู่ในห้องเนี่ยรับว่าเป็นของตัวเองบอกว่าไม่ใช่ของบังมัด
อืม
และตัวบังมัดเองก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยตรวจปัสสาวะแล้วไม่พบว่าเป็นสีม่วงต่อมาเจ้าหน้าที่มีการสืบสวนขยายผลและปรากฏว่าไปพบหลักฐานเชื่อมโยงกับเว็บพนันจึงขอศาลอนุมัติออกหมายจับนายวันชัยหรือว่าบังมัดค่ะจนกระทั่งมีการบุกไปจับกลุ่มที่ซาวน่าของบังมัดนะคะซึ่งก็เป็นซาวน่าชื่อดังในโซเชียลเหมือนกันนะ
อืม
โดยมีการที่บังมัดเนี่ย เคยออกคลิปตัวเองนะคะ
ครับ
ที่มาของบังมัดเนี่ยเคยออกคลิปตัวเองเล่าประสบการณ์ภายในเรือนจำปรากฏว่าคลิปของบังมัดเนี่ยมีคนดูเป็นล้านครั้งเลยนะแล้วก็มีคนติดตามใน
อืม
TikTok ในช่องทางต่างๆมากมาย
ครับ
แล้วก็มีคนไปย้อนกันว่าเอ๊ะวันเกิดบังมัดเนี่ยมีนักการเมืองไปร่วมด้วยนะ
ฮะ
เนี่ยดูจัดเหมือนงานวัดเลยพี่อาร์ม
โอ้โฮ
มีคนดังมีดารามีศิลปินไปร่วมมากมาย
นี่งานวันเกิดเหรอเนี่ย
มันยิ่งทำให้เกิดตั้งคำถามว่าโอ้โหบังมัดเป็นใครอ่ะทำไมถึงได้เนี่ย
เออ โอ้โฮ
จริงๆถ้าพูดตามตรงก็คือคุณวันอยู่บำรุงนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายบังมัดออกมาขอโทษว่าคุณวันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแค่ไปร่วมงานวันเกิดไปอวยพรเท่านั้นเอง
ครับ อืม ครับ
แต่หลายคนในโซเชียลก็มาตั้งคำถามว่าเอ๊ะมีความเกี่ยวข้องยังไงมีแบ็คดีหรือเปล่าและสุดท้ายเนี่ยยังไงกันแน่ซึ่งล่าสุดบังมัดคลองตันนะคะยื่นประกันตัวออกมาแล้วด้วยวงเงิน
อา
100,000 บาทแล้วก็เมื่อวานนี้มาเปิดใจกับเรายืนยันบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกจับก็จริงแต่พยานหลักฐานมันไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองเพราะว่าไปมีหุ้นส่วนที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องหุ้นส่วนซาวน่านั่นแหละ
อืม อ๋อ อา
และตัวเองไปยืมเงินหุ้นส่วนมา
ๆๆ ครับ
เลยมีเส้นเงินมาถึงตัวเองเส้นทางการเงินจากหุ้นส่วนคนนี้ที่ถูกจับไปก่อน
อืม อ๋อ คือจะบอกว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันโดยตรง แต่มีหุ้นส่วนของซาวน่าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน
ค่ะ
แล้วบังมัดไปเอาเงินของหุ้นส่วนมา มันก็เลยเชื่อมโยงกันเป็นเส้นเงินมาถึง
มันมีเส้นทางการเงินมาถึงบังมัดชี้แจงแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอฟังตำรวจด้วยนะคะเอาไปฟังเสียงบังมัดค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
เขาเป็นหุ้นส่วนที่ซาวน่า
ค่ะ
แล้วเขาโดนจับไปใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่ก่อนที่จะโดนจับอ่ะ เขาโอนเงินมาลงทุนมันต่อเติมเนี่ยมันต่อเติมตรงนี้
อืม อืม
ต่อเติม ข้าง <coughs> หน้าเนี่ย
มันเลยมีเส้นเงินที่บังใช่ไหมคะ
แต่เนี้ย มีเงินตัวนี้มาเกี่ยวผมก็ไปอีก 75,000น่าเป็น 1,575,000 แล้วเราเพื่อนกันคบกันมา
อืม
7-8 ปีจะยืมตังค์ทำธุรกิจร่วมกันไม่ได้ครับถูกไหมฮะ
ทีนี้คนจะมองว่าบังเปิดซาวน่าบังหน้าให้เขาฟอกเงินจากเว็บพนันไหมคะ
อันนี้เป็นซาวน่าของ เขาแล้วผมมาเอี่ยวด้วย
เออ
20%
ค่ะ
เพราะผมคนชอบซาวน่าอยู่แล้ว
อืม
ก็ซาวอยู่ทุกวันเนี่ยก็ไม่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนหรอกครับ
คือ
โดนจับก็โดนจับตรงนี้เมื่อวานนี้
ไม่ทราบ เออเออเห็นคลิปอยู่ค่ะทราบไหมคะว่าเงินมันมาจากเว็บพนัน
ไม่ทราบว่าผม คุณคบกับผมมาผมจะรู้ว่าคุณทำอะไรผมจะบอกผมจะรู้ว่าคุณทำอะไรผมรู้จักพวกเว็บทั้งประเทศไม่จับกันเลย ได้เลยครับ
ท่อนสุดท้ายเนี่ยแหละที่มันเป็นประเด็นก็สงสัยเหมือนกันบังมัดบอกรู้จักเจ้าของเว็บเยอะแยะ
อืม ครับ
ไม่เห็นจะจับเลยทำไมมาจ้องแต่บังมัดเพราะอะไรเพราะว่าเป็นคนดังในโซเชียลต้องการให้มันเป็นกระแสหรือเปล่าทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่กลายเป็นดราม่าก็คือคลิปวันเกิดบังมัดนั่นแหละ
เออเออ อ๋อ ครับ
ที่มีดารามีคนดังรวมถึงคุณวันอยู่บำรุงไปร่วมงานวันเกิดด้วยบังมัดบอกว่าคุณอย่าเอาไปโยงสิ
อืม ครับ
ใครเขาก็เป็นพรรคพวกกันได้ผมรู้จักคนเยอะแยะและความดีบังมัดบอกว่าบังมัดก็มีความดีเยอะคนก็เลยมาห้อมล้อมมีพรรคพวกเยอะ
อืม ครับ
ขอว่าอย่าไปโยงกันและยืนยันนะคะว่าคนอื่นที่อยู่ในคลิปเนี่ยไม่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เลยให้เป็นเรื่องของตัวเองคนเดียวและจะต่อสู้ตามกระบวนการไปขอโทษด้วยบอกขอโทษโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ปรากฏในคลิปวันเกิดไปฟังเสียงค่ะ
อืม อืม ครับ
ก็ต้องขอโทษผู้ใหญ่ทุกคนครับแต่ผมไม่ได้ทำถ้าผมทำผมพอทำแต่ไปว่า
อืม ค่ะ
เรื่องข้อกฎหมายทำไมไม่เอาความดีผมไปพูดกันบ้างครับผมดูแลชุมชนมา8
อืม
ปี
อืม
นะ ผมขอลาออกเขายังไม่ให้ผมออกเลยผมขอลาออกไม่กี่วันเนี่ยไปสืบดูชุมชนนวลจิกเอกมัย30ว่าบางมัดคลองตันเป็นไงครับ
อืมแล้วบางไม้คิดว่าเรื่องนี้มันเกิดจากอะไรโดนกลั่นแกล้งหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่ทราบเจ้าของเว็บโดนจับโดนยึดทรัพย์ไปทั้งหมด แต่เอามาลงที่ผมหมดเลย
อืม
ถ้าไม่งั้นก็ไม่ดังนะ
อืมเป็นเพราะเราเป็นคนในโซเชียลในกระแส
คุณก็ดูเลยลง TikTok ไปที่ไหนอะไรเป็นที่ไหนถูกไหมคนอื่นไปลงหมดผมไม่รู้เรื่องเลย
อืม บังมัดสุดชิลเลยนะคะนั่งเอนเลยให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่าประกันตัวออกมาแล้วแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าตัวเองเพราะว่าตัวเองดังหรือเปล่า
อืม อ๋อ
ถึงมีการออกข่าวเพื่อที่จะเป็นกระแสข่าวหรือเปล่า
เออ
ทีนี้ขณะเดียวกันสิ่งที่บังมัดอ้างออกมาเราก็ไปตรวจสอบกับชุดปฏิบัติการพิเศษของ DE เหมือนกัน
ครับ
ก็ระบุนะคะว่ามีการตรวจยึดโทรศัพท์ของบังมัดไปจำนวน 3 เครื่อง รวมถึงบัตร ATM ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ จากนั้นมีการนำตัวบังมัดเนี่ยส่งกับตำรวจสน.สามเสนเจ้าตัวก็ประกันตัวมาเมื่อวานนี้เองนะคะ
อืม
มีการแจ้ง 3 ข้อหาคือเรื่องของการร่วมการจัดให้มีการเล่นการพนันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ รวมถึงเรื่องของการฟอกเงินด้วย ส่วนประเด็นที่บังมัดอ้างว่ายืมเพื่อนมา ไม่รู้เลยว่าเส้นทางการเงินมาจากไหนตำรวจบอกว่าก็เป็นข้ออ้างของผู้ต้องหา
ครับ อืม
แต่ยืนยันนะคะว่ามีพยานหลักฐานที่อยู่ระหว่างการรวบรวม และหลังจากนี้เชื่อว่าสามารถเอาผิดได้อย่างแน่นอนขณะเดียวกันที่น่าสนใจคือตอนนี้กระทรวง DE เขาจับตาเป็นพิเศษ
ครับ
กลุ่มเน็ตไอดอลกลุ่มคนดังในโซเชียลดาว TikTok ต่างๆ
อืม อืม
ที่โพสต์ปักลิงก์
ครับ
หรือแม้กระทั่งขึ้นสัญลักษณ์ของเว็บพนันเขาบอกว่ากำลังจับตาดูอยู่เมื่อวานบิ๊กต่อก็บอกเหมือนกันว่า
อา ครับ
กลุ่มนี้แหละกำลังถูกจับตาดูอยู่